นี่คือบอร์ด ซี บี ซี หรืออีกชื่อว่า California Board Company รุ่น Hydro เป็นบอร์ด Soft Top เป็นบอร์ดที่รองรับการกระแทกได้ดี มีที่เก็บของทั้งข้างหน้า แล้วก็ข้างหลัง เป็นบอร์ด soft top ท้องบอร์ดเป็น concave ช่วยให้ทรงตัวง่ายแล้วก็พายได้เร็ว ขนาด สิบ ฟุต หก นิ้ว กว้าง สามสิบสอง น้ำหนัก สิบสาม กิโลเท่านั้นเอง เพื่อนๆเคยเห็นบอร์ดรุ่นไหนทำแบบนี้ได้บ้าง มี Protective Cap เอาไว้ตั้งบอร์ด บอร์ดราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท มี leash ไม้พาย แล้วก็ฟิน ใครที่กำลังหาบอร์ดแข็งลำแรกอยู่ ผมว่าลำนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด